สวัสดีค่ะ พบกับยอดมนุษย์นักจัดซื้อใน EP ที่ 32 นะคะสำหรับวันนี้หัวข้อในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเทคนิคนะคะ 5 เคล็ดลับในการเจรจาต่อรอง พวกเราหลายๆคนนะคะ ในชีวิตประจำวัน เราทุกคน ได้ใช้สิ่งนี้ในการพูดคุย ไม่ว่าจะเป็นกับคนในครอบครัวของเรานะคะ จะเป็นลูกจะเป็นสามีภรรยานะคะ หรือว่าจะเป็นเพื่อนนะคะหรือว่าออกไปไกลกว่านั้นอีกก็จะเป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นหัวหน้าหรือว่าหลักๆก็คือถ้าในงานจัดซื้อก็จะเป็นซัพพลายเออร์ใช่ไหมคะ เราได้ใช้มันอยู่แล้วนะคะ ในการเจรจาต่อรองเนาะวันนี้ก็เลยอยากจะแชร์นะคะ 5 เคล็ดลับนะคะในการเจรจาต่อรองหรือว่า five secret for negotiation นะคะ เรามาให้คำนิยามก่อนว่าการเจรจาต่อรองในที่นี้ที่ดิฉันจะพูดวันนี้ก็คือเป็นอะไรที่ใช้ใน workplace ก็คือในที่ทำงานเนาะไม่ได้แบบว่าเป็นเจรจากับคนที่บ้านหรืออะไรแบบนี้ ก็คือมันเกิดจากการที่เรา ต้องการมีข้อตกลงหรือว่ามีการเจรจาร่วมกันนะของบุคคล2คนขึ้นไปนะจะเป็นบุคคลหรือว่าเป็นกลุ่มก็แล้วแต่นะคะ อย่างแรกเลยเราต้องเข้าใจก่อนว่าการเจรจาต่อรองมันมี2รูปแบบนะคะก็คือ soft และ hard นะคะแบบ soft ก็คือเราเจรจากับเพื่อน คนที่รู้สึกเป็น friendly กับเราอย่างนั้นนะคะ กับอีกอันนึง คนที่ไม่ได้เป็นเพื่อนกับเรา เขาเป็นศัตรูกับเรา เหมือนตำรวจเจรจากับผู้ร้ายในการแลกเปลี่ยนตัวประกันอะไรแบบนี้ค่ะ ก็คือไม่ได้เป็นมิตรต่อกันนะคะ ต่อมาก็คือเป้าหมายนะคะในการเจรจาต่อรอง soft เนี่ยเราต้องการที่จะมีข้อตกลงหรือว่า agreement ร่วมกันนะคะ อย่างสมมุติว่าเราจะ ตกลงกับเพื่อนว่าเราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวหรือว่าไปกินส้มตำอะไรแบบนี้คือเป็นการ agree ร่วมกัน อันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆนะ ก็คือ มันเป็นการแลกเปลี่ยนไอเดียหรือว่ามีข้อเสนอแล้วก็ข้อตกลงร่วมกันที่ทุกคน happy ถูกไหมคะ แต่ถ้าเป็นฝั่ง hard นะคะ ก็จะเป็นอะไรที่ฉันต้องชนะอยากได้ต้องได้อะไรแบบนี้คือต้องมีฝ่ายใดชนะแล้วฝ่ายใดต้อง lose นะคะ ก็คือได้และเสียนะคะ ซึ่งไม่แนะนำนะคะ ถ้าจะใช้แบบ hard เนาะ ทีนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการเจรจาต่อรองแบบ soft เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เรา trust กัน นะคะเรารู้สึกเป็นเพื่อนกันไว้วางใจกันไว้เนื้อเชื่อใจกันได้นะคะแต่อีกฝั่งหนึ่งเราไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอ ไม่รู้จักใคร ไม่รู้จักกัน มันก็ไม่ trust กันนะคะการเจรจาต่อรองแบบนี้มัน มันไม่ดีเลย หลักๆก็คือแบบ soft เนี่ยเป็นอะไรที่ prefer มากกว่านะคะ มันเป็นอะไรที่ compromise นะคะ ทุกคนได้ เหมือนกัน ฝั่งหนึ่งก็ได้อีกอย่างหนึ่งในสิ่งที่ต้องการ และอีกฝั่งหนึ่งก็ได้ในสิ่งที่ต้องการ นี่คือการทำ agreement ร่วมกัน กับฝั่ง hard ก็คือว่าฝั่งหนึ่งได้นะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งไม่ได้ นะ มันเป็นเหมือน win lose นะคะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ไม่ work อะค่ะเนาะเรา move มาทาง soft ดีกว่าก็คือ win win หรืออาจจะ win เพิ่มอีกอันก็ได้ win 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 เนาะก็คือทำ agreement ร่วมกันแล้วมันก็ดีขึ้นไปอีกอะไรแบบนี้ค่ะ ก็คือนี่คือเราต้องเข้าใจก่อนว่ารูปแบบของการเจรจาต่อรองที่เราจะไปคุยกับเขาเนี่ยมันเป็นแบบไหนเนาะโดยมากที่เราใช้ก็จะเป็นในลักษณะที่เป็น soft มากกว่าเนาะหรือไม่อยากพยายามให้เป็น soft มากกว่านะคะ ข้อที่ 2 ก็คือว่าเราต้องเลือกสถานที่ในการเจรจาต่อรอง เลือกยังไงนะคะ อย่างสมมุติเราจะเจรจาต่อรองกับซัพพลายเออร์เรา มันเป็นอะไรที่เราควรจะต้องมีการเจอหน้าเจอตาดีกว่านะคะ เพราะอะไรที่เราสามารถเห็น เราสามารถสัมผัส เราสามารถรู้สึกได้เนี่ย มันเป็นอะไรที่ เราเป็นมนุษย์ถูกไหมคะ การที่เรามีปฏิสัมพันธ์นะ เราได้พูดคุยกันจากน้ำเสียงท่าทางแววตาอะไรแบบนี้ มันจะดีกว่าเนาะ อย่างเราเจรจาต่อรองกับทางซัพพลายเออร์ใช่ไหม ถ้าสมมุติว่า ผ่านทีมอะไรแบบนี้ในดีลใหญ่ๆอ่ะมันไม่ work เลยเราเห็นหน้าจอแบนๆใช่ไหมมันก็จะแบบว่าเฮ้ยคิดยังไงอะไรบางทีก็ปิดหน้าจออะไรเงี้ยมันไม่ work เลยนะคะ หรือไม่ถ้าเรา กับคนสนิทเราไปคุยกันเจรจาต่อรองกันในร้านอาหาร หรือว่าในสถานที่ที่มันบรรยากาศ friendly เปิดเพลงเบาๆอะไรแบบนี้ มันก็จะ work กว่า หรือถ้าเป็นการเจรจาต่อรองในที่เงียบๆมากเนี่ย มันเหมือนมี pressure เหมือน dead air มันจะแบบเคยเป็นไหมคะ แบบอยู่ในที่ประชุมแล้วแม่งเงียบอะเงียบมากอะจนแบบ เฮ้ยมันกดดันอะไรแบบนี้ คือเราต้องพยายามเลือก location ให้มันเหมาะกับการเจรจาต่อรอง หรือถ้าเราอยากจะไซโคอะไรแบบนี้กับคู่เจรจาต่อรองของเรา เราก็เลือกห้องประชุมให้มันแบบ น่ากลัวอะไรแบบนี้ คือมันเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งเนาะในการเลือก location ในการเจรจาต่อรองด้วยนะคะ หลักๆก็คืออยากให้เลือกสถานที่ที่สองฝ่ายโอเค แล้วก็รู้สึก comfort ที่จะคุยกันมากกว่า นะคะเนาะก็ขึ้นอยู่กับบริบทแล้วก็วัตถุประสงค์ของการเจรจาต่อรอง ข้อ 3 นะคะก็คือเข้าใจบุคลิกของคู่เจรจาของเรานะคะก็คือเข้าใจ personality ของคู่สนทนาของเรานะคะ ยกตัวอย่างอย่างคนที่มีอีโก้สูงเนี่ยค่ะอีโก้จ๋าเลยเนาะ คนเข้าใจเขานะว่าเขาจะเป็นคนที่ชอบพูดถึงเรื่องตัวเองถูกไหมคะเราก็จะต้องยิงคำถามอะไรแบบนี้ให้มันแบบเฮ้ยเราให้ความสำคัญเขาอะไรแบบนี้ให้เขาพูดเยอะๆอะไรแบบนี้เนาะถ้าเราเข้าใจว่าคู่ที่เราจะไปเจรจาต่อรองเขาเนี่ยเป็นยังไงนะเราก็ปรับตัวไม่ได้หมายความว่าให้ไปเฟกแบบฉันโอ้ยอย่างนั้นอย่างนี้อะไรแบบนี้แต่ว่า เราต้องเข้าใจแล้วการปรับตัวมันเป็นเทคนิคหรือศิลปะอย่างหนึ่งนะคะในการที่จะคุยให้เขา ตอบตกลงในสิ่งที่เราอยากได้นะคะเพราะการเจรจาต่อรองเนี่ย บางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องเก็บมันไว้เราต้องกดอารมณ์เราไว้นะบางทีเราไม่ได้ว่าไปเฟกนะแต่ว่าถ้าเราได้สิ่งในสิ่งที่เราต้องการอ่ะมันก็โอเคมันก็ work สำหรับเราถูกไหมคะฉันต้องเข้าใจนะคะว่าคู่ เจรจาของเรา เป็นคนบุคลิกแบบไหน ข้อ4เลยเราต้องเข้าใจเราต้องค้นหาในสิ่งที่คู่เจรจาของเรา เขาต้องการ นะคะทิปหลักๆเลยก็คือ พยายามพูดคุยพยายามลองสอบถามดูนะแล้วค้นหาให้เจอว่าไอ้ที่เราคุยอยู่เนี่ยเราอยากได้สิ่งเนี้ยแล้วเขามีอะไรให้เราได้เนี่ยแล้วเขายอมแลกอะไรได้เนี่ย เราต้องรู้ตรงนั้นสมมติว่าซัพพลายเออร์อยากได้ยอดขายใช่ไหมคะในขณะเดียวกันเราอยากได้ credit term อะไรแบบเนี้ยก็คือการแลกเปลี่ยนกันนะคะแล้วเราก็มาจูนกันให้ได้ตรงกลางนะคะ agree ร่วมกันอย่างนั้นนะคะ เนาะก็คือเราต้องเข้าใจว่าคู่เจรจาของเราต้องการอะไร แล้วในขณะเดียวกันถ้าเราหาได้แล้วเนี่ยเราอย่าเพิ่งให้เขา นะคะในทันทีเนาะต้องรอจนกว่าเราจะคุยกันจบเนี่ยแล้วเราได้ในสิ่งที่เราต้องการ เสร็จแล้วเราจึงค่อยให้ในสิ่งที่เขาต้องการเพราะว่าตรงนี้มันจะทำให้สิ่งที่เขาได้ไปเขารู้สึกว่ามันมีค่าเนาะอะไรที่มีค่าเขาจะเก็บรักษาอย่างดีแล้วมันจะมีคุณค่านะคะข้อที่5นะคะก็คือการปลูกไอเดียไว้ในความคิดเขาก่อนนะคะถ้าสมมุติว่าเราจะต้องเจรจาเรารู้แน่นอนอยู่แล้วว่าจะเจรจาเมื่อไหร่ เราจะต้องนับถอยหลังแล้วก็ดูนะคะว่า ก่อนที่จะไปถึงการเจรจาเนี่ยเราควรจะเอาไอเดียหรือว่าปลูกความคิดอะไรแบบเนี้ยเพื่อสนับสนุนบริบทรอบข้างเพื่อจะ convince เขาให้เขา agree กับเรานะคะอันนี้จะช่วยได้มันเป็นเรื่อง psychology นิดนึงเนาะเราพยายามสร้างบริบทแวดล้อมเพื่อให้การเจรจาต่อรองเนี่ย มันบรรลุผลนะคะ โอเค5ข้อสำหรับเคล็ดลับนะคะในการเจรจาต่อรอง ก็หวังว่าเพื่อนๆจะนำไปใช้แล้วก็ได้ประโยชน์นะคะ feedback ยังไงก็มาเล่าให้กันฟังบ้างนะคะก็สำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณมากนะคะแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ